สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ที่ชื่อว่าหนีคุณครู นะครับ เอาละเรามาเริ่มเกมกันเลย อือหือเปิดตัวเกมมาก็เป็นแบบนี้เลยครับ นี่ นี่ไงครูโดนช็อตแล้ว คุณครูอันนิตัน เราจะมาหนีครูอันนิตัน เฮ้ยไฟดับ สวยแล้วไง ครูแถวครูอยู่แถวนี้แน่นอนสวยแล้วอ่ะว้าย ตอนนี้เรามากี่คนเรามาแค่นี้ เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกครูมา เฮ้ยเพื่อนมาแล้ว ว้าย แกจะหนีไปไหนไอเด็กดื้อ ไอ้ซะ ว้าย สวยแล้วไง ครูมา เราต้องหนีออกจากครูให้ได้ ครู อย่าตามผมมาได้ไหม ฉันตามแกไม่ได้ หยุดเดี๋ยวนี้นะไอเด็กดื้อ เฮ้ย รอดมาได้สักทีมีเพื่อนนำมาด้วย เกือบจะทำคลิปสักที ถ่ายจะถ่ายลง YouTube ทุกวัน เลเซอร์เลเซอร์โอ้โห ถากไป ถ้าใครไปโดนมันนี่ เฮ้ยเอ้า เป็นไรไหมเนี่ย ชิบหายแล้วว้ายว้ายว้าย เกือบตาย ให้เพื่อนนำไปก่อนเลย เออ ว้าย ขึ้นก่อนขึ้นก่อน แบบนี้เขาก็สร้างได้ดีมาก อ้ายโดนใบพัดพัดลมตาย แป๊บมึงครับ โอเคเดี๋ยวมากัน อุ้ยเสียวเสียวเสียวอันนี้หมุนแรงมาก ว้าย ไปครูมา ครูมาแน่นอนเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยครูนี่อันนี้ต้น อย่าบอกนะว่าอยู่แถวนี้ ว้าว หัวใจจะวาย ว้ายครู ครูอย่าตามผมมา แกจะหนีไปไหนไอเด็กดื้อ ผมก็ทำคลิปเสียงแบบนี้เนี่ยครับ เร็วครูไกลเราไหม เฮ้ยเฮ้ยไปไป โอ้ เกือบตาย โอ้ย โอ้ยโดนลมควัน โอ้ย เราอย่าโดนอันนี้เด็ก ไฟ โอ้ยเกือบตาย โอ้ย ทำไร โอ้ยอีกแล้ว เกือบตายเกือบตาย จนแทบหนีไม่ทันเลยครูอลิตอนน่ะ ผมก็ถ่ายลง YouTube เอ้าตาย อ้า โอ้ยเมื่อไหร่จะผ่านสะเทเนี่ย โอ้ย อ้า โอ้ย เราต้องระมัดระวังด้วย โอ้ย ล่วง อุ๊บอุ๊บอุ๊บอ้าไม่ทัน อันที่สองโคตรยากเลย โอ้ย เจ็บอีกแล้ว เมื่อไหร่จะผ่านสักที โอ้รอดมาสักทีเรา เกือบตายเกือบตาย เออเกือบตาย โอ้โหกับดัก ระวังเป็ด โอ้โห ระวังเป็ดด้วย เฮ้ยได้ยินเสียงเป็ด อย่าบอกนะว่าว่าเป็ดอยู่แถวนี้ ว้าย ว้าย เกือบตาย เฮ้ยไม่กล้าลงไปอะ รอเพื่อนก่อน ระวังเป็ดด้วยเหรอเฮ้ยมันน่ากลัว โอเคเดี๋ยวเราผ่านมาให้ได้แป๊บหนึ่งครับ เกือบตายท่านผู้ชม เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปนี่ เราปรับตัวละครแล้วนี่ ให้เพื่อนนำขึ้นไปก่อน ระวังนะระวังระวัง โอ้ยมีเพื่อนตายไปแล้ว หนีบขาโอ้ โดนกับดักหนีบขาเลย เกือบตายเกือบตาย ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย ดันประตูสิ โอ้ยจะออกจะออก โอ้โห คุณครูอันนี้ตอนเขาวางเลเซอร์ไว้ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ ไม่ให้เราออกไปจากที่นี่ ระวังระวังระวัง กับดัก มีคนตายไปแล้ว รีบมารีบมารีบมา ไปไปไปเออ เฮ้ย เราต้องวิ่งให้ทัน ว้า ไปทางนี้ เขาบอกว่าระวังหุ่น เฮ้ย ไม่กล้าโดนหุ่นนะ โอ้รอดมาได้แล้วเรา ฝนตกด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหนี่มันเพิ่งจะตีหนึ่งเลยนะ อันนี้หนึ่งทุ่มยี่สิบตีหนึ่งยี่สิบสองนาที ลงมาก่อน เกือบตายนะเนี่ยตัวเรา ให้ดันประตูตรงนี้เหรอ ดัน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  โอ้โห ไปที่โรงอาหาร เจอ หุ่น หุ่นยนต์เชฟ มันจะจับเราได้ แกจะหนีไปไหนฮะ มันเข้าใกล้เรานะนะ เชฟมาหาเรา เร็ว เร็ว เกือบตายนะครับท่านผู้ชม ให้เราไปทางนี้เหรอ ว่ายน้ำ โอเคเราลงมาทางนี้แล้ว เกือบตาย ให้เลี้ยวมาทางนี้เหรอ แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังว่ายขึ้นมาอยู่นะครับ โอเคขึ้นมาแล้ว แล้วก็เห็นประตูทางนั้น นี่ ให้ดันออกมา <coughs> ให้ดันออกมานี่ แล้วจะมี ป้ายตรงนี้ว่าไปที่รถบัส ครูมาหรือเปล่าเฮ้ยมาสามคนเลยนะ สวยแล้ว กูซวยชิบหายแล้ว ไป สวยอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ ไป รถจะออกแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ววู้ฮู้ ตอนนี้รถก็ออกแล้วนะครับ ในที่สุดก็ออกมาได้สำเร็จนะครับ เราก็ผ่านมาสำเร็จนะครับ โอเค เรากำลังมาอยู่ โอเคนะครับก็จะ ตอนนี้รถบัสใกล้มาถึงเส้นชัยแล้วนะครับเส้นชัยอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นไหมครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ ใกล้ถึงแล้วนี่นี่นี่ถึงแล้วครับ อือฮึ ตอนนี้ทุกคนก็ กำลังมาอยู่นะครับ ถึงเส้นชัยแล้ว เกือบรอดสักที รถมาถึงสักทีเรา เราเตรียมออกจากรถ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับ นี่ออกมาแล้วครับ เส้นชัยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ให้สปีดด้วย โอ้โห ตอนนี้เราก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยขอตายแป๊บ ตอนนี้เราก็ ผ่านมาได้แล้วนะครับ ยาก กีตาร์ ผีสาวฟันดำ ผีไม่มีนะ แล้วมันจะใส่หน้ากากปกปิดมันด้วย โอ้ยเวียนหัวโอ้ย เวียนหัวหมดแล้วโอ้ย อ่า โอ้กระเด็นเลย เล่นชิงช้ากัน วู้ฮู้เย้ อ่า เวียนหัวอีกแล้วเอออ้า อ้า ตาย น้ำลายไหล ตอนนี้ขอไว้เพียงสำหรับเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าอยากดูคลิปของผมอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ